สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มาทองอยู่ในแปลงถั่วครับนี่ครับถั่วอะไรครับถั่วลิสงนั่นเองพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ศรีจันทราศรีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่เขตอำเภออะไรครับ
อำเภอกันทรารม
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
ถั่วลิสงของพี่เนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
2 ไร่
2 ไร่เป็นอาชีพหลักเลยปะเนี่ย
จ้ะ จ้ะเป็นอาชีพหลักปลูกทุกปี
ปลูกทุกปี
จ้ะ
ปีหนึ่งปลูกกี่รอบครับ
2-3 รอบ
นะครับประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับอ้าวแล้วปกติการเริ่มต้นถั่วลิสงเนี่ยที่ดีนะครับมาโดยตลอดเราเริ่มต้นอะไรยังไง
ฉีดโพทีคุกเม็ดปลูก
อ๋อเอา 4Tree มาเริ่มตั้งแต่คลุกเมล็ดเลย
จ้ะ
แล้วฉีดทางใบเนี่ยฉีดประมาณกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง ฉีดครั้งหนึ่ง2 ครั้งก็ได้
ก็ดูความงามเป็นหลัก
จ้ะดูความงามเป็นหลัก พอ20 วันก็ฉีดลงหัว อีก2 ครั้ง
ฉีดลงหัวเอาอะไรฉีดเอาอะไรฉีด
นี่ยานี่
เอาตัวนี้
จ้ะ
นี่ตัวนี้นะแสดงว่าใช้ตลอดเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับใช้มาทั้งหมด นานเท่าไหร่ละ
4 ปี
4 ปี
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆแสดงว่ากำลังเข้าปีที่4เนาะ
จ้ะ
นะครับที่ใช้มาโดยตลอดใช้กับไม่ใช้มันต่างกันไหม
ต่างค่ะ
แต่ก่อนได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่2 ไร่เนี่ย
2 ไร่ 200-300 โล 400-500 แล้วแต่ ความงามของถั่วลิสง
เพราะฤดูกาลมันก็อาจจะผิดเพี้ยนบ้างเนาะ
จ้า
แล้วพอเอา 4Tree กับตัวฮอร์โมนแบ็กมาใช้ 3-4 ปีที่ผ่านมาเป็นไง
ไร่หนึ่งประมาณตัน2 ตัน 3ได้
โอ้โหเพิ่มขึ้น4 เท่า 5 เท่า
จ้า
6 เท่าเลยนะ
จ้า
ดีไหมครับแบบนี้
ดี
ประหยัดละครับ
ประหยัด ลดต้นทุนได้เยอะ
แล้วมันอันตรายไหม
ไม่
สบายเลยใช่ไหม
จ้าสบาย
อย่างนี้ใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อ <laughs>
<laughs> อ้าวโอเคนะครับก็ขอให้
จ้า
คุณพี่ศรีนะครับมีผลลัพธ์จากการทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผลผลิตก็ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ทั้งเรื่องความประหยัดปลอดภัยด้วยเนาะ
จ้า
นะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกเกษตรกรพี่น้องที่ดูอยู่ครับว่าการที่เราเอา 4Tree มาใช้กับ ตัวฮอร์โมนเพิ่มขยายหัวเพิ่มแป้งเนี่ยนะครับมันดีอย่างไร
คนไหนยังไม่ได้ใช้มาใช้เลยคุ้ม
คุ้มเนาะ
จ้า
เพราะเราใช้มาตั้ง4 ปีแล้ว
จ้า
โอเควันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ